มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว แต่อยากจะใช้แอป Facebook Messenger 2 บัญชีในโทรศัพท์เครื่องเดียว ก็ตัวนี้สะดวกอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดเรามี 2 เฟซเนาะเราก็สามารถนะครับล็อกอินเข้า Facebook Messenger นะครับได้ทั้ง 2 อัน ก็การใช้งานจะง่ายขึ้นเยอะนะครับสำหรับวิธีการนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันทีละขั้นตอนกันเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิธีการใช้ Facebook Messenger 2 บัญชีในโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ ก็ปกติแล้วเราจะมีอยู่อันหนึ่งอยู่แล้วเนาะ ก็ให้เราไปโหลดเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Play Store ตรงนี้เลยนะครับ Play Store เข้าไปเลย จากนั้นนะครับตรงช่องค้นหาตรงนี้ให้เราพิมพ์คำว่า Messenger Lite นะครับ ตามนี้เลย ตัวนี้นะครับ Messenger Lite Lite นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นให้เรานะครับทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ค่อนข้างปลอดภัยและมีผู้ใช้งานเยอะมากนะครับ ถ้าจะถามว่าตัวนี้กินพื้นที่การใช้งานโทรศัพท์เยอะไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่ากินพื้นที่น้อยมากนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ถ้าโหลดเรียบร้อยจะขึ้นเปิดในลักษณะนี้นะครับ ให้เรากดเปิดได้เลย จากนั้นก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมี Facebook Messenger 2 ตัวให้ใช้งานแบบสะดวกสบายในลักษณะนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ